إن الحسنات يذهبن السيئات إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการเพิ่มบุญลดบาปทุกๆท่านนะครับเรื่องราวของเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ อี พี ที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องของการอิสติกอมะห์นะครับการยืนหยัดใน เรื่องราวของศาสนาพี่น้องนะคำว่า เอ่อเรื่องของอะไรนะเรื่องของการละหมาดเนี่ยจะใช้คำว่าดำรงไว้ นะอากีมุสซอลาเนี่ยพี่น้องแปลว่าดำรงเอาไว้ดำรงก็คือให้มันมีอยู่ตลอด ไม่ใช่มีอยู่บางช่วง อ่ามีอยู่ช่วงนึงดีเลยพี่น้องมีบางช่วงก็หายไปเลยอันนี้มันเหมือนคลื่นวิทยุนะบางบางทีมันอาจจะคลื่นหายไปบ้าง แต่ถ้าเป็นเรื่องของอิบาดะห์หลักโดยเฉพาะเรื่องละหมาดเนี่ยนะจะใช้คำว่า อากิมิสซอละห์ก็คือดำรงเอาไว้ซึ่งการละหมาด นะแปลว่าต้องให้มันมีอยู่เรื่อยๆทำเอาไว้ตลอด นะครับ ซึ่ง วิธีการที่จะทำให้เรานั้นยืนหยัดในเรื่องของศาสนาเนี่ยก็คือเราต้องหมั่นตรวจสอบตัวเอง ตรวจสอบถึงการงานของเราว่าแต่ละวันที่ผ่านมาพี่น้องมันแย่หรือว่ามันดีขึ้นไหม นะแล้วที่สำคัญก็คืออะไรที่ดีเราต้องรักษาไว้อะไรที่ สามารถจะเพิ่มเติมเข้าไปได้ในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเราก็เพิ่มเข้าไป มีพี่น้องท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ พูดถึงการอ่านอัซการ์ในยามเช้าเนี่ยยามเย็นนะสองเวลานะเช้ากับเย็นเนี่ย เขาบอกว่า เขาเพิ่งมาเรียนรู้ซุนนะห์ในเรื่องของการอ่านอัซการ์เนี่ย ตอนหลังจากเกษียณไปแล้วพี่น้อง พี่น้องเกษียณอายุอะไร หกสิบ หกสิบนะพี่น้องเพิ่งมารู้ ว่ามีซุนนะห์ในการอ่าน อัซการ์ในยามเช้า และหลังจากนั้นพี่น้องครับเขาก็จะเพิ่มต้นไปเรื่อยๆนะคืออัซการ์มีหลายบท นะแปลว่าในทุกอาทิตย์ นะครับหรือ ในเดือนแต่ละเดือนเนี่ยจะมีการเพิ่ม นะการอ่านหรือการท่องจำเพิ่มเข้าไป เพราะว่าบางคนที่ไม่เชี่ยวชาญก็เปิดดูได้พี่น้องมีปัญหาหรอกนะเดี๋ยวนี้มันมีหนังสือมีในมือถือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันนะครับเรื่องของอัซการ์เนี่ยอยู่ในมืออยู่แล้วในมือถืออยู่แล้ว แต่ว่าบางคนที่ใช้ท่องจำได้ก็สบายเลยไม่ต้องไปดูเลยพี่น้องนะแปลว่าเราทำอย่างอื่นไปขับรถไปส่งลูกแล้วก็อ่านอัซการ์ไปด้วยได้ไหมได้ นะรถติดช่วงที่ไปทำงานก็อ่านอัซการ์ได้แต่ถ้าเกิดต้องดูเนี่ยขับรถไปแล้วดูไปด้วยอันนี้อันตรายแต่ถ้าท่องจำได้ฮัมดุลิลละห์ นะ เอ่อบางคนก็บอกว่าไอ้ช่องฉันตอนนั้นแหละฉันก็เปิดดูนี่แหละไปไปมามาวันหนึ่งลืมหนังสือไว้ที่บ้าน ลองอ่านดูพี่น้องโอ้จำจำได้ เพราะไอ้การที่เราทำเป็นประจำทุกวันพี่น้องมันเป็นการ เพิ่มเรื่องของการจดจำเราจำโดยที่ไม่รู้ตัวพี่น้องลอง โดยเคยเคยเคยเจอทฤษฎีนี้ไหม อย่างเหมือนกันนี่แหละเราไปห้างเราไปตามที่ต่างๆแล้วเราได้ยินเสียงเพลงเนี่ย เพลงที่เขาฮิตฮิตเขาเปิดเนี่ย อ่าเราก็ไม่ได้ไปท่องตั้งใจจะไปอะไรนะไปฟังหรอกแต่มันเข้าหูอ่ะ อันนี้ผมของไม่ดีนะ ของไม่ดีมันจะจำไวหน่อย <laughs> เข้าหูปรากฏไปไปมามาพี่น้องนะ นึกขึ้นได้เฉยเลย รู้เนี่ยไอ้ที่เขาร้องเนี่ยมันต่อต่อได้ <laughs> เพราะอะไร เพราะได้ยินเป็นประจำนะเราก็ฉันก็บอกนะไอ้ของไม่ดีบางครั้งเนี่ยมันมันไม่จำเป็นต้องไปตั้งใจมันก็เข้าหูได้เห็นไหมจำได้แม่นแต่ของดีๆเนี่ยมันต้องตั้งใจนะพี่น้อง นะ ดูในเรื่องของบทความต่อนะครับนะในบทความนี้เขาบอกว่าความเสื่อมโทรมในโลกดุนยาเนี่ยก็ล้วน นะเกิดมาจากตัวมาจากนะบุคคลเนี่ย หรือสังคมที่ไม่คิดถึงผลลัพธ์ของการกระทำนะ เอ่อและก็แน่นอนพี่น้อง ถ้าเราเนี่ยไม่ไม่มีสิ่งที่จะมาควบคุม หรือมา เหนี่ยวรั้งเอาไว้พูดง่ายๆเหมือนรถไม่มีเบรกพี่น้อง อันตรายไหมมีแต่คันเร่งอย่างเดียว มีแต่ตัวเร้าอย่างเดียวไม่มีอะไรเบรกเลยแล้วสังคมเนี่ยมันเหมือนกับมีสิ่งกระตุ้นเร้าให้เรานั้น โน้มเอียงไปสู่สิ่งที่มันออกห่างจากเรื่องศาสนาเนี่ย นะ มันก็คล้ายกับดังชีวิตที่ม้าที่มันไร้บังเหียนคำว่าม้าไร้บังเหียนก็คือม้าที่ไร้ คนที่คอยควบคุม นะเหมือนกับรถที่ไร้คนขับ นะครับ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะทำตัว เหมือนกับสภาพของคนที่อยู่ในนรก นะสภาพของชาวนรกเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็จะทำตัวเริ่มคล้ายไปเรื่อยๆนะอันนี้ผมไม่ได้หุกกลมนะกำลังจะบอกว่าเราเนี่ยไปทำอามันไปทำการงานของชาวนรกโดยที่บางครั้งก็ ไม่รู้ตัวเลยนะครับไม่รู้ตัวก็หมายถึงว่ามันไม่มีอะไรมามามาดึงมาไว้มันก็ไปถลำลงไปเรื่อยๆนะเรื่องลงลงลึกลงไปเรื่อยๆในอายะกุรอานในซูเราะห์นะบะอายะที่ยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าแบบนี้ว่าอินนะฮุมกานูลายัรจูนะฮิซาบะวะกัซซะบูบิอายาตินากิซซาบะ แท้จริงเพราะพวกเขาไม่ได้หวังหวังจะ มีการชำระสอบสวน อินนะฮุมกานูลายัรจูนะฮิซาบะ คนที่เขาเป็น ผู้ปฏิเสธเนี่ยนะ เขาบอกว่าตายไปแล้วมันจะมันจะสอบยังไงล่ะคนเรามันกลายไปแล้ว กลายเป็นผุยผงไปแล้วนะกลายเป็นเถ้ากระดูกแล้วเนี่ย อัลลอฮ์จะให้ จะจะให้จะจะมีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาเขาไม่เชื่อ วะกัซบูบิอายาตินากิซาบา และพวกเขาก็ได้ปฏิเสธโองการต่างๆของเราอย่างถนัดแท้ นะคนเราเมื่อไม่เชื่อในโลกหน้า ไม่เชื่อถึงไม่เชื่อในเรื่องของการตอบแทน คุณงามความดีและการลงโทษในสิ่งที่เป็นความชั่วเนี่ย พี่น้องมันก็จะหาแสวงหาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวเองในดุนยากอบโกยเท่านั้นเลย ใช่ไหม อ่านี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ เป็นเรื่องที่นำมาซึ่งความเสียหายในดุนยาก็เกิดจากบุคคลที่อะไร ไม่เกรงกลัวต่อบาป นะ ต่อมาพี่น้องครับในบทความก็บอกว่าเราเนี่ยจะเริ่มทำการตรวจสอบตัวเองจากจุดใด ข้อแรกครับ สิ่งที่ เราจะต้องตรวจสอบเป็นอันดับแรกเลย ก็คือเรื่องของฟารดู ฟารดูนี่คืออะไรพี่น้อง คือสิ่งที่ศาสนาบังคับ สิ่งที่ศาสนากำหนด นะ บังคับเลยนะ ฟารดูแปลว่าจำเป็น ต้องปฏิบัติ ใครที่ทำเรื่องฟารดูแน่นอนนะอัลลอฮ์ตอบแทนคุณงามความดีและใครที่ทิ้งฟารดูถือว่าเป็นบาปเป็นโทษ นะง่ายๆพี่น้องฟัรดูที่นึกง่ายสุดคืออะไรฟัรดูห้าเวลาละหมาด ฟัรดูห้าเวลา ก็ดูซิว่าเรามีข้อบกพร่องหรือ จะแก้ไขอย่างไร อย่างที่ฉันบอกแหละ เราสอนใช่ไหม ท่านทั้งหลายจงละหมาดเหมือนที่เห็นฉันละหมาด ปรากฏว่าเราก็เรียนรู้เลยละหมาดเหมือนนบีเป็นยังไงนบียกมือยังไงนบีอ่านยังไงดีครับแต่ลืมถามไปว่านบีละหมาดที่ไหนด้วย ลืมลืมไปดูว่านบีละหมาดที่ไหน ฟัดดูนบีละหมาดที่มัสยิดนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ หลายๆคนละหมาดดีหมดละแต่ยังไม่เหมือนนบีเรื่องอะไรเรื่องสถานที่นะ สถานที่ก็คือที่มัสยิดสำหรับฟัดดูสุนัตนบีก็จะมาที่บ้าน ข้อที่สองครับ พิจารณาในส่วนที่เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับฟัดดูก็คือข้อห้าม นะคือคนเราเนี่ยทำความดีแล้วก็ยังทำความชั่วไปด้วยเนี่ยพี่น้องมันมันแปลก มันจะกลายเป็นคนที่พลิกมาแล้วก็พลิกไปกลับไปกลับมา สามวันดีสี่วันไข้ เดี๋ยวดาเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เออเขาบอกว่าคนแบบนี้บางครั้งก็ต้องพาไปตรวจเหมือนกันนะเออเออคุยอยู่ดียังอารมณ์ดีคุยไปทีร้องไห้อีกแล้ว เออนี่มีคนมีปัญหาเหมือนกันนะเอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ย ดังนั้น ถ้าพูดถึงการทำความดีพี่น้องเมื่อไรที่เราสาความดีความชั่วก็จะห่างไปเรื่อย อาจจะมีมาพี่น้องแต่ว่าก็ไม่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 ได้เยอะจนกระทั่ง เข้ามาแล้วไปทำลาย ทำลายเลยนะไปทำลายส่วนที่เป็นความดีงามแต่บางครั้งต้องบอกกับพี่น้องก่อนว่าเมื่อไหร่ที่เราอ่อนในเรื่องความดีความชั่วเข้ามาง่ายเลยครับ นะถามว่าคนเนี่ยอยู่กับมัสยิดเนี่ยคนอยู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ คนอยู่กับการทำงานศาสนามันจะมีเวลาอะไรล่ะพี่น้อง ใช่ไหม ไปทำในเรื่องต่างๆเนี่ยแต่ถ้าคนไม่ละหมาดเนี่ยพี่น้องง่ายเลยชัยฏอนยิ้ม นะ เขาบอกข้อที่สองเนี่ยพิจารณาถึงข้อห้าม หากพบว่าสิ่งที่กระทำลงไปนั้นเป็นเรื่องของข้อห้าม ก็จงแก้ไขด้วยการเตาบะห์ อิสติฆฟาร์และทำความดีลบล้างความผิด ใช้อะไรบ้างนะเตาบะห์ ถ้าเป็นบาปใหญ่กะบาเอรต้องเตาบะห์ ถ้า เอ่อเป็นเรื่องของบาปเล็กๆพี่น้องอาจจะมีปนกันไปเราก็อิสติฆฟาร์ นะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมกล่าวเยอะๆอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์เนี่ย นะให้ได้อย่างน้อยสักร้อยครั้งต่อวันเยอะไหมเนี่ยไม่เยอะหรอกนะ ท่านนบีเนี่ยขอนะครับท่านอุมัรเนี่ยเคย นั่งอยู่ในมัจลิสแล้วก็ แล้วก็สังเกตท่านนบีเนี่ยกล่าวอิสติฆฟาร์เนี่ย เจ็ดสิบครั้ง แค่ช่วงเวลาสั้นๆนะครับที่นั่งอยู่ในมัจลิสนบีกล่าวอิสติฆฟาร์เจ็ดสิบครั้งแล้ว นะเรานี่พี่น้องทั้งวันบางทีนับได้อัลลอฮ์ถึงสิบครั้งหรือเปล่า นะแล้วนบีเนี่ยเป็นคนไม่มีบาปนะครับนบียังกล่าวถึงเจ็ดสิบครั้งเลยแล้วเราเนี่ยนะ เออบาปเราก็ทำปะปนกันไปเนี่ยแล้วเราจะกล่าวน้อยกว่ากันนั้นหรือเราก็ต้องกล่าวให้เยอะๆนะครับกล่าวให้มากๆ เอ่อมีคนเขาถามพี่น้องว่า เวลาที่คนคนหนึ่งอยากจะกล่าวสองอย่างเลย อิสติฆฟาร์ด้วยนะครับแล้วก็กล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์ด้วยซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ดีไหมเนี่ยดีนะ แล้วก็กล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์เนี่ย ถ้าหากจะเลือก อันไหนก่อนล่ะ เอ่อกล่าวตัสบีฮ์ก่อนไหมกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ก่อนไหมหรือกล่าวอิสติฆฟาร์ก่อน อุลามะท่านหนึ่งให้คำตอบพี่น้องว่าการที่เราเนี่ย มี เสื้อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เป็นเสื้อที่เปื้อนของสกปรกอยู่เนี่ย นะ แล้วก็มีน้ำหอมกับมีมีมีสิ่งที่ทำความสะอาดไอ้สิ่งสกปรกเนี่ยเราจะเลือกใส่น้ำหอม หรือเราจะเลือกที่จะไปทำความสะอาดสิ่งที่สกปรกก่อน อ่าพี่น้องลองนึกดูนะ เสื้อตัวเนี้ยแหมมันไปเปื้อนน้ำขยะมาสมมุติ นะน้ำขยะมาพี่น้องจะเอาน้ำหอมเนี่ยฉีดเข้าไป อ่าฝั่งนี้มันเปื้อนน้ำขยะอีกฝั่งนี้มันไม่มีปัญหาแล้วก็ฉีดน้ำหอมเข้าไปพี่น้องมันจะมึน อ่าเดี๋ยวหันพลิกมานี่ก็ยังหอมอยู่พลิกไปอีกทางนึงเหม็นนี่แล้ว ตีกันนัวเลยคราวนี้ กลายเป็นอะไร มึนไปพี่น้องไม่หอมจะหอมก็บอกหอมไม่หอมจะบอกว่าเหม็นก็ไม่ถึงขั้นเหม็นมาก มั่วมันจะมึนไปหมด แต่ถ้าเกิดเราเรียงลำดับที่ถูกต้องทำไงพี่น้องเอาไปซักก่อนสิ พอซักสะอาดแล้วมันไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วเนี่ย ฉีดน้ำหอมเข้าไปคราวนี้เป็นไงหอมฟุ้งเลย กำลังเปรียบเทียบให้เห็นว่าความสำคัญของการกล่าวอิสติกฟาร์เนี่ยมันเป็นการชำระล้างบาปต่างๆเมื่อเราชำระล้างบาปต่างๆหมดแล้วแล้วขอ ในสิ่งที่เป็นการสรรเสริญต่ออัลลอฮ์เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ ให้เป็นนะ ให้มันมีความสวยงามเกิดขึ้น นะดังนั้นอิสติกฟาร์เนี่ยกล่าวให้เยอะๆนะพี่น้องนะหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยในในอัสการ์ก็มีกล่าวไว้นะครับหนึ่งร้อยครั้ง นะ ต่อมา ข้อที่สามเมื่อกี้เรื่องฟัดดูไปแล้วเนาะเรื่องข้อห้าม ข้อที่สามก็คือ พิจารณาตัวเองกับความหลงลืมที่เกิดขึ้นได้เสมอด้วยกับการซิกรุลลอฮ์และการกลับไปหาพระองค์ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับในบทความก็บอกว่าพิจารณาทบทวนการกระทำความเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายคำพูดการเดินการจับต้องมือของมือการมองด้วยสายตา การฟังหูเราเนี่ยฟังเรื่องอะไร ตาเรามองเรื่องอะไรมาก นะ มือเราเนี่ย เอาไปจับอะไรบ้างไหม อ่าที่มันเป็นประโยชน์หรือจับในสิ่งที่เป็นโทษ ก็ดูในเรื่องของ ร่างกายของเราเลยนะคำพูดการเดินการจับการสัมผัสการมองการฟังว่าทั้งหมดเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไร ทำเพื่อใคร และทำอย่างไรนี่เป็นคำถาม ที่นำสู่การตรวจสอบนะ วันนี้เรากิน เรากินทำไมเนี่ย กินเพื่อทำอิบาดะห์ไหม หรือกินเอาเอาอะไร เอาอร่อยอย่างเดียวเลยหรือกินเพื่ออวดชาวบ้านมีไหม เออบางคนนี่แม่ ก็ <laughs> นะ อะไรที่เป็นร้านหรูๆเนี่ยขาดฉันไม่ได้เลยเออก็ว่ากันไป กินเพื่ออะไรเนี่ย เออ แล้วก็ สายตาของเรามองอะไร เออเคยมองกุรอานไหม เคยมองใบหน้าของคนที่เป็นผู้รู้บ้างไหมมองเรื่องศาสนาบ้างไหมนะ ว่ากันไปนะครับตรงนี้ก็คือสี่ ข้อ สู่การ เปลี่ยนแปลงเราก็เริ่มต้นจากเรื่องฟัดดูเป็นหลักเลยนะครับ ประเภทของการตรวจสอบพี่น้องครับ ประเภทแรกเขาเรียกว่าการตรวจสอบก่อนปฏิบัติ การตรวจสอบก่อนปฏิบัติ คือพิจารณาไตร่ตรองดูว่าสิ่งที่ทำนั้นมีประโยชน์ต่อดุนยาและอาคิเราะห์หรือไม่พี่น้องฟังฟังฟังอีกครั้งนะครับที่บอกว่าเป็นประโยชน์ต่อดุนยาและอาคิเราะห์หรือไม่ ไม่ได้บอกอาคิเราะห์อย่างเดียวนะดุนยาด้วยดุนยาและอาคิเราะห์หรือไม่ หรือเป็นโทษทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ เพื่อจะได้ ละทิ้งถ้าเป็นเรื่องที่ดีก็ทำเรื่องไม่ดีก็ทิ้ง นะและและพิจารณาดูว่าสิ่งที่จะทำนั้นเพื่ออัลลอฮ์หรือเพื่อมนุษย์เรียกว่าเช็คเนียดด้วยว่า อิคลาสไหมนะบริสุทธิ์ใจไหม ต่อมาพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับประเภทที่สองก็คือตรวจสอบหลังปฏิบัติเมื่อกี้ก่อนจะปฏิบัติ อันนี้พอลงมือปฏิบัติแล้วเนี่ย ก็จะมีอยู่สามประเภทด้วยกัน หนึ่ง การตรวจสอบข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นต่อสิ่งที่จำเป็น ต้องปฏิบัติ นะก็คือเรื่องฟัรดูต่างๆเช่นการไม่อิคลาสหรือปฏิบัติไม่ตรงกับรูปแบบที่ท่านนบีนั้นได้สอนหรือ หรือละทิ้งสิ่งที่ควรกระทำ เช่นการทำเป็นญะมาอะห์ก็คือละหมาดเนี่ยละหมาดเนี่ยเป็นญะมาอะห์เนี่ยเราก็ทิ้งญะมาอะห์ที่มัสยิด กุรอานเราไม่ได้อ่านเลยซิกรุลลอฮ์เราก็ไม่เคยอ่านเลยอันนี้พี่น้องต้องตรวจสอบ ซึ่งการตรวจสอบประเภทนี้จะเป็นการเติมเต็มในส่วนที่ขาดและแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาด แล้วก็รีบกระทำในสิ่งที่เป็นการชดเชย พร้อมกับละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีสิ่งต้องห้ามทั้งหลายและเตาบัตสำนึกตัวเป็นต้น สอง การตรวจสอบการงานหากละทิ้งแล้วจะเป็นที่ดีกว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจงละทิ้งสิ่งที่เคลือบแคลง สู่สิ่งที่ไม่สงสัย อะไรที่เราเคลือบแคลงทำได้หรือไม่ได้เนี่ยอันไหนที่มันชัวร์กว่าเราทำอันนั้นแหละพี่น้อง อันไหนที่อยากเก่งมั่นใจทำอันนั้นเลยแต่อันนั้นบอกบางคนก็บอกได้ไม่ได้ไม่เป็นไร นะเอาของที่มันชัวร์ๆเนี่ย อ่ะยึดอันนั้นเลย นะครับอันที่สามเนี่ย การตรวจสอบสิ่งที่อนุญาตให้กระทำได้ ทำไมถึงทำและทำ และทำเพื่ออัลลอฮ์หรือไม่ อย่างยังมีเรื่องนึงเนี่ยพี่น้อง อ่าคนที่เขาไม่มีเขามีความทุกข์เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของการละหมาดฮายะห์เนี่ยละหมาดฮายัตเนี่ยนะฮะ ครั้งหนึ่งผมเคยมาเยี่ยมเพื่อนที่ใต้ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเนี่ย ช่วยดูอาและละหมาดฮายัตให้ลูกเขาหน่อย นะมันก็แปลกใจในคนที่พูดมันเรียนกับผมด้วยนะไม่รู้มันเป็นเรียนเล่มไหนมา เราก็บอกว่าเพื่อน ดูอาเนี่ยดูอาให้ได้แต่ละหมาดให้ลูกเนี่ย นะฮายะเนี่ย ผมขอละหมาดดูฮานะเพราะว่าเป็นเวลาสาย แล้วก็ผมก็จะขอดูอาให้ลูกท่านเนี่ยในละหมาดด้วย ตอนที่ฉันสุญูดตอนที่ก่อนสลามเนี่ยก็จะขอให้ แต่ฉันจะละหมาดฮายะเนี่ยฉันไม่ละหมาดนะเพราะว่ามันไม่ได้มีนะสุนนะจากท่านนบีนะเพราะว่าหะดีษที่พูดถึงเรื่องของละหมาดฮาญะเนี่ยมีสี่บทพี่น้องสองบทแรกเป็นเมาดัวอีกสองบทเป็นดออีฟซึ่งเรื่องละหมาดเนี่ยเราใช้เรื่องของหะดีษดออีฟมาใช้ไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องหลักนะครับละหมาดเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของฟะดีละห์ เรื่องของความประเสริฐนะอ่ะพี่น้องหมดเวลาแล้วนะครับบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
إن الحسنات يذهبن السيئات إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.